โอเคนะ
เห็นภาพ
อ่ะ มีภาพพบปะกับสองครอบครัว
พร้อมหน้าพร้อมตาเลย
พร้อมหน้าพร้อมตา
เป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย
เป็นรอบเป็นแบบว่าครั้งแรกในรอบแบบ2
โอกาสดี
ปีได้มั้งคะใช่ค่ะก็ตั้งแต่โควิดคือเราไม่ได้เจอกันแบบครบหน้าเลยแล้ว
ค่ะ
ใช่
ญาติย่ามาจากนอร์เวย์ด้วยค่ะก็เลยแบบว่ายิ่งเต็มโต๊ะเข้าไปใหญ่
เออเป็นไงคะได้ไปเจอกันสองครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา
ก็ดีครับดีกินข้าว happy ครับผมไม่มีอะไร
เออไออย่างไรเขาก็ อย่างไรเขาก็เมากันว่า
ลุ้นไง
ไป
อ๋
ไปสู่ขอหรือ
ไป
อ
เปล่าไปพูดคุยเรื่องงานแต่งหรือเปล่า
สู่ขอ แฟนเก่าเขาตีความไปแล้วเออ
ไปกินข้าวไปกินข้าว
กินข้าวเฉย
กินข้าวมีความสุข
เขามีได้พูดไหมคะเรื่องความคืบหน้าเรื่องงานแต่งจะแต่งไม่ยังไงอะไร
แต่ก็มีคุยไหมคะ
ยังยังยัง
อยาก
ไม่ยังไม่ตาม MK นะคะ
ยังไม่บอกเลยคะ
ฮะอ๋อยัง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 
ทำไมณเดชน์เขินนะคะ
ฮะ
ตอบสั้นนะวันนี้เรา
เอ้ย
เออทำไมดูเขินดูแบบเออ
ไม่มีไม่มีอะไรในกอไผ่จริงๆ
บรรยากาศวันนั้นเป็นไงบ้างณเดชน์
happy มากครับผมสนุกมากอาหารก็อร่อยแม่ๆก็
เออ
happy กันครับผม
คือไม่ได้เจอกันนานมากแล้วเกือบ2 ปีใช่ไหมกับครอบครัว
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเวลาที่จะออกไปกินข้าวไปอะไรด้วยกันนะค่อนข้างนาน
ๆนานใช่ค่ะ
ใช่
เออย่าว่าถึงนะเกินปีแน่นอนนะคะที่แบบไม่ได้แบบออกไปข้างนอกเรากินข้าวกัน
อย่างผู้ใหญ่เขามีถามบ้างไหมครับว่าแบบว่าคู่นี้
จริงๆในงาน
เออ
ยังไงอะไรยังไง
คู่นี้ยังไง
จริงๆจริงๆผู้ใหญ่ถาม
ผู้ใหญ่อะเขามีถาม
อ๋ออ๋อไม่มี
ไหม พ่อไม่เขาไม่พ่อแม่ทั้ง เราและก็ณเดชน์ไม่มีใครแบบกดดันเลย
เออ
สูงเลย
ค่ะ
มีใครแย้มๆข่าวดีอะไรสักนิดไหมคะ
เขาช่วย plan ไหมครับผู้ใหญ่
มีเออมีเขาถามไหมว่าเมื่อไหร่ดีคู่เราอะไรอย่างงี้
ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่มีเสียงสูงเลยนะ
ไม่มี
ไม่มีพิรุธ
ครับตอนเนี้ยมีแล้วเนี่ยไม่มีหรอกไม่มีผมพูดเล่น
ณเดชน์ วันนี้ดูแบบณเดชน์พูดน้อยวันนี้
พูดน้อยดูเสียทรงเหมือน
ฮะ
เออดูพูดน้อย
มีอะไร
เหมือนเก็บ
วันเนี้ย
ไม่มี
งำความลับอะไรอยู่
เออ
ไม่มีไม่มีจริงๆพูดมากก็ไม่ดีพูดน้อยก็ไม่ดี
เหมือนกลัวความลับจะหลุดอ่ะ
เออ
เล่าบรรยากาศนิดนึงได้ไหมครับ
ดูไม่รอเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ฮะ
ข้างในงานเป็นยังไงบ้างครับส่วนใหญ่เรื่องที่คุยคุยกันเรื่องอะไรยังไง
คือเหมือนอัปเดตชีวิตกันมากกว่าครับว่าเป็นยังไง แต่ละคนเป็นยังไง จริงๆมันก็มีคุณยายด้วยมี น้าออสนะมาจากนอร์เวย์จริงๆทุกคนก็อัปเดตกันว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
หรือว่าเป็นการซ้อม
แต่ว่ายังไม่ได้คุยเรื่อง
ไม่ได้ว่ามาดูคิวกันนะว่าใครว่างช่วงไหนอะไรยังไง
กลางตารางงานดูอะไรอย่างเงี้ย
ยังก็มีนัดไปกินข้าวไปร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยแหละครับไม่ประมาณนั้น
ได้เห็นไหมคะว่าแฟนๆรอลุ้นแบบข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยตามคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือแฟนๆเชียร์สุดฤทธิ์ละอ่ะ
ใช่ก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจทุกคนก็คงอยากให้แบบ ถึงวันนั้นเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้าใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม
ใกล้ยังคะใกล้ยังคะ
แล้วมันใกล้หรือยังคะ
ฮะ
ใกล้หรือยังคะ
มันใกล้หรือยังคะ
เอาจริงเอาจริงคู่เรามาวินอันดับหนึ่งตอนนี้อ่ะ
ฮะ
เออ
อะไรนะ
มันมาวินอันดับหนึ่งอ่ะ
แต่ว่ากองเชียร์แน่นมากตอนเนี้ย
ยังยังยังเดี๋ยวก่อน
นึกว่าแข่งทีมชาติตอนเนี้ยแน่นมาก
เอาพี่ยาพี่ยาพี่ยาเงียบเลยอ่ะพี่
ยังยัง
วันนี้ดูสงวน
ยา
เอ้า
ท่าทีมากเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีเอ้ยจริงๆนี่พี่เดี๋ยวผม
เหงา
ณเดชน์ดู
นอนยันก็ได้เนี่ย
มองตาเนี่ย
เออ
ณเดชน์ดูเขินมากวันเนี้ย
ฮะไม่ใช่
ใช่
ดูเขิน
เขิน
แต่วันนี้ดูผิดปกตินะเนี่ย
ไม่ใช่
เออเราดูเลิกลากอะเห็นไหม
คือ คือคือไม่มีไม่มีจริงๆพวกพี่ก็แบบว่าพยายามจะแบบว่าให้มีจะได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มี
เออ ญาญ่าว่าณเดชน์แปลกๆไหมคะวันนี้
พูดน้อยกว่าปกติ
อ่า
แต่เขาพูดจริงค่ะไม่มีอะไร
เขาพูดจริงไม่มีอะไร
เออ
ญาญ่ายืนยัน
ไม่มีอะไร
จริงรู้สึกกันที่หลายคนเชียร์มากเลยคู่เรา
เข้าใจได้ค่ะเพราะว่าเราก็นานแล้วอะเนาะ
ไป
แบบหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้ค่ะแต่ว่า ถ้ามีเดี๋ยวจะบอกทันทีเลยค่ะ
เออ
แรงกดดันทำให้เรากดดัน
อืม
เดินมา
ตอนนี้กดดันเนี่ย
กดดันยังไงบ้าง
กดดันก็กดดันคำถาม
ตอนนี้ความพร้อมของทั้งคู่คือเหลือเรื่องอะไรยังไงอะครับ
เออ พูดยากเหมือนกันนะอันเนี้ยเออ
สำหรับย่าค่ะแบบย่าไม่ได้เป็นคนที่แบบ
ยังติดอะไร
like ต้องวันนี้ต้องพรุ่งนี้ต้องเดือนหน้าต้องปีหน้าย่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ชิลมากๆเพราะฉะนั้นแบบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ
เออ
และตอนนี้ค่ะคุกเข่าเลยค่ะ
ไม่ได้กดดันเลย
แสดงว่าถ้าเขาปุ๊บปั๊บก็คือพร้อมที่จะ
อืม
say yes
นึกออกนึกแล้วใช่ไหมต้องถามอะไร
เออ
ไม่บอกก็รอให้เขาถามก่อน
อันนี้ไม่บอกคือจะยังไงเนี่ย
นิ้ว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 
ไม่บอก
นิ้วนิ้ว
รอให้เขาถามก่อน
นิ้วนางนิ้วนางว่าง
ฮะ
นี่
อยู่ ตอนนี้ช่วงนี้
คือมันใส่นิ้วอื่นไม่ได้ค่ะพี่ <laughs> เลยต้องมานิ้วนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยใส่แหวนนิ้วนางใช่ไหมพี่อะ
ก็ใส่นะ
standby
เว้น
มันติดนิ้ว
ให้นิ้วมันว่าง
เออ
อยู่แล้วอ่ะ
ไว้
เว้นที่รอหรือเปล่าว่างๆเออ
ให้นิ้วมันว่างไว้
ไม่เป็นไรใส่ทับได้
ยอมไหมคะใส่ทับ
พี่แบงค์
ฮะ
ใส่ทับได้
นิ่งไปนะ
ยอมไหมคะถ้าเกิดใส่ทับยอมไหมคะ
อะไรเหรอหมายถึงอะไรเหรอ
เรานิ่งไปนะเนี่ยเราชัดแล้วเนี่ย
<laughs> We're talking about the ring.
ผมตอนนี้อยู่นอกจักรวาลไปแล้ว
นะ ก็
อ่า
พี่ย่าต้องเป็นนิ้วขวาใช่ไหมเพราะเป็นชาวนอร์เวย์
ใช่ค่ะ ใช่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 
แบร์เครียดไหมกับพอเพื่อนๆเขาก็ทำพิธีเซอร์ไพรส์แบบกันอย่างดิบดีแล้วภาพถึงคิวตัวเองอาจจะต้องแบบยังไง
ไม่เครียดนะครับแต่เราก็ต้องมั่นใจว่ามันต้องออกมาดีแบบ คือเราต้องทำให้เต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยถ้าถึงมันจริงๆเราก็จะไม่ได้ปล่อยปละละเลยอะไรทุกอย่างเลย
แล้วที่จะให้เพื่อนๆมารวมแกงให้ครบเหมือนกับงานของเพื่อนนะหรือว่ายังไง
ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าจะยังโอ้โหพี่ไม่เซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย
อ่ะแสดงว่าเร็วๆนี้
เออ ไม่ใช่
แต่เคลียร์งานแล้ว
โถ
คิวงานปีหน้ามีหรือยัง
ยังหมายถึงว่าคิวปีหน้ายังไม่ถึงขนาดนั้น
คิวงานคิวทำงานอ่ะ คิวทำงานรับงานละครอะไรไว้บ้างยังปีหน้า
อ๋อปีหน้า
ปีหน้าตัวผมยังไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่ ก็น่าจะถึงสิ้นปีอะไรแบบนี้
คือ คิวทั้งหมดในการทำงานที่จะสิ้นสุดภายในสิ้นปีนี้นะเนี่ย
สำหรับผมตอนนี้นะฮะณวันนี้นะฮะณวันนี้ประมาณนั้นใช่
อ่า อ๋อพี่ยังไม่รับงานนะ
ยังไม่มี
เออ <laughs> นี่แหละ
ยังไม่มี
ไอ้เปิดลงกลไง
ถามไปเรื่อยเผื่อหลงกล
เปิดลงกล
เผื่อหลุดเผื่อหลุด
แต่ไม่หรอกครับถ้าจะถึงวันนั้นจริงงานก็ไม่สนแล้ว
ไม่มีผลกับคือการทำงานไม่มีผลกับถ้าเกิดเราจะแต่งงาน
ใช่ใช่ ก็ต้องเต็มที่เขา
มีทริปต่างประเทศเร็วๆนี้ไหมคะ
ฮะ
มีทริปไปต่างประเทศ
มีทริปไหมคะ
ยังไม่มีครับยังไม่มี
อีกไหม
เออ ครั้งที่แล้วก็จี้อย่างนี้นะ อืม
ถามย่าย่ารอลุ้นคำตอบอะไรจากพี่แบร์ไหมเนี่ยเพราะว่าแบบ
ทำอะไรนะคะ
รอลุ้นคำตอบอะไรจากพี่แบร์ไหมเพราะว่าเห็นย่าก็แบบเงี่ยหูรอฟังว่าพี่แบร์จะ
เอาจริง ๆนะคะ เราไม่ค่อยคุยเรื่องนี้กันค่ะ หมายความว่าถ้าแบบอยู่แบบกันเองอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ได้ยินพร้อมแบบพี่ๆเนี่ยแหละ ใช่ค่ะก็คือ อ๋อหนูดูตั้งใจฟังใช่ไหมคะโอเค
แสดงว่าเขาคือ
ดูตั้งใจฟัง
ไม่ปกติไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย Sorry
พร้อมไหม
Standby เลย
หนูเป็นคนเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ชุดต้องสวยก่อน
อย่างย่าเองย่าคิดว่าจะจับพิรุธแบร์ได้ไหมว่าแบบว่าถ้าเขามีพิรุธอะไรอย่างเงี้ย
เออถ้าเกิดว่ามีอะไรอย่างเงี้ย
อยากมั่นใจแล้วบอกว่าได้อะแต่ก็ไม่ you never know ค่ะ อาจจะไม่รู้ก็ได้
โอเคนะงั้นนะ
แล้วอ่ะถ้าของเรายังไม่มีแล้ว part ของเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวตอนนี้เป็นแบบได้เตรียมอะไรไว้บ้างหรือยัง
อืม
ของคู่หมาก
ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนเจ้าสาวเจ้าบ่าว
อ๋อ
มีไปคุยอะไรกันไว้บ้างไหม
เราได้รู้อะไร
ก็ เบื้องต้นเนี่ย ยังไม่รู้ detail อะไรมากนะฮะแต่คิดว่าเดี๋ยวถ้าทางหมากกับคิมเขามีอะไรเนี่ยเขาน่าจะบอกเราอะไรเงี้ยน่าจะบอก
ค่ะ
อย่างเพื่อนเจ้าสาวเตรียมชุดอะไรไว้ไหมคะแบบ
ยังไม่ถึง detail ขนาดนั้นเลย
ยังเพราะว่าหนูว่าเขายังน่าจะยังไม่ได้เตรียมไปถึงขั้นนั้น
ยังไม่มี detail
ยังไม่มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ยังค่ะยัง
ใช่ครับใช่
ต้องเป็นแบบพ่องานแม่งานช่วยเพื่อนไหมคะ
ก็คงต้องไปช่วยอ่ะต้องไปช่วยงานถ้าสมมติว่าถึงวันนั้นอ่ะวันแต่งวันอะไรเงี้ยก็เราต้องไปช่วย
ใช่ค่ะ
เพราะตอนเซอร์ไพรส์เราก็เป็นแบบว่าแม่งานจัดหนักให้ไปแล้วเลย
ใช่ใช่ก็ทำเต็มที่ทำเต็มที่ถ้ามีอะไรก็ช่วยเพื่อนได้ก็ช่วยครับผมใช่
แต่ของเราลุ้นไปก่อนเนาะ
ฮะถ้าของเราเขาต้องมาช่วยเราบ้างนะ
อันนี้คือฝากบอกใช่ไหมคะ
<laughs> ฝากบอกฝากบอก
เร็วๆนี้ไหมคะ
เออ นี่ก็
คือไปเก็บประสบการณ์ของเพื่อนๆไว้ก่อน
ไปดูงานไปก่อน
โอเคนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ